ไปเลย ไปไหนละเนี่ย ข้างบนหัวกูบนหัวกูบนหัวกูเห็นนะ
ข้างหลังข้างหลัง เห็นตรงศพเพชรบ้านนั่นน่ะข้างหลังพี่ก๊อตอะนั่นน่ะ <laughs> เอ้ยนอนยิงว่ะสวย
แตก
เล่นสไนปะ
มีแล้วมีแล้ว
ถังออกซิเจนด้วยเฟี้ยวเลย
สามจุดห้าซอมบี้สองตัวเฮ้ยเพื่อนมีหอไอ้เชี่ย
หึ ใช่เหรอใครไหน เฮ้ย ตัวใหม่นี่หว่า โอ้
ซอมบี้วิ่ง
โอ้ดีไงตัวใหม่นี่ตัว
โอ้ยเหี้ย โคตรเท่
ตัวอ่าตัวใหม่มันสร้างรถสร้างหอได้นะ
ไอ้เชี่ยตีน
ใช่เหรอ ไปเอา airdrop ไหน เพชรเหลือเรียกซอมบี้เพชรเหลือเรียกซอมบี้มาอีกตัว
เฮ้ย
แต่ถ้าเรียกมามันก็มาหมดเลยไง
โอ้ยแค่ลาดเวนว่ะลาดเวนว่ะ
มาเอาหน่วยลาดตระเวนว่ะ
ไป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 
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holy Petch นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมอ่า Cuisine Royale ครับ กลับมาเยี่ยมเยียนอ่าเกมเก่าๆ ก็ เดี๋ยวนะ เออ ไปดูมา ผมไปดูมาเห็นมี อัปเดตฮีโร่ใหม่ แต่ไม่รู้ว่ามานานหรือยัง เพราะว่า <laughs> ห่างหายไปนาน เออ แต่รู้สึกว่าที่ไปดูมามัน skill ก็ไม่ค่อยได้โกงนะฮัลโหลพี่ก๊อตมายัง
จับจับ่
อา โอเค ดูโอผมมาแล้วครับ <laughs> ก็ อะไรนะ ตัวใหม่มันสร้างเครื่องบินป่ะสร้างเครื่องบินสร้างรถอะไรพวกนี้ป่ะ
มันมีเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไอ้เหี้ย
เออแต่ ก็ซื้อตัวก็ใช้เพชรปลด แต่ว่ามันเหมือนมันเป็นเพชรอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งผมไม่ได้เติม Battle Pass นะ ก็เลยไม่ไม่ได้เล่นนาน
ก็คือมึงจนนั่นเอง
ส่วนใหญ่เราเป็นสายหนอนใช่ไหมเออนอนอย่างเดียว
นอนแล้วยิง
<laughs>
มันเจอซอมบี้ละวันหอน
เจอซอมบี้ละวันหอน
อ้าว
เฮ้ย มาแล้ว
ต้องบ่นก่อนนะ ดูก่อนก็ได้วะอยากเล่น squad แต่แม่งไม่ติดไอ้เหี้ยไม่ติดใครเลย
อ่ะครับผมก็ อ่า มาอยู่ในเกมเรียบร้อยครับ อันนี้มาเป็นดูโอแทนเพราะว่า อ่า squad มันหาห้องไม่เจอนานมากนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันมันนาน
สงสัยเขาคงมีตี้ของตัวเองกันหมดแล้วอ่ะ
เออ นะเดี๋ยวนะอะไรมั่งเนี่ยแป๊บนึงเออ
เฮ้ย
เรดาร์ไม่เอาฮะ
มามาถึงลงเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่เออแม่งมาถึงก็ลงให้เลย
อ๋ออุ้ยกด F เก็บของด้วยกด E ทำไมเนี่ย
เออ ชินเกมอื่นเลยดิ เฮ้ยใครเรียกอ๋อตกใจ
ยังยังยังเสียงเสียงไอ้นี่แมป
อืม
อ๋อ
เอ้ย scope อ่ะสามจุดห้าข้างบนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อนี่เอียง
เอ้ยเจอไอ้นี่บอกเลยนะไอ้
เก็บไปก่อนดิ เสียงปืนเหรอนี่เสียงปืนปะ
ไม่นะ
มอเซอร์โอเค
คือว่าจะพูดอะไรว่าลืมเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยโอเคปืนอะไรวะเนี่ย
ไม่ชินแบบ <laughs> เออเอออยู่
เออเอออยู่เนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนปืนด้วยไอ้นี่เหรอวะ
เปลี่ยนปืนก็
เอ้ากูกด E รัวๆเนี่ยกูกด
หนึ่งสอง
E รัวๆทำไมเนี่ย
เออ เปลี่ยนปืนก็กดอะไรวะอ่าเลขข้างบนอ่ะหนึ่งสองสามสี่นั่นน่ะ
แล้วทำไมมัน
อ่าโมซินมาวะ
มันไม่เปลี่ยนให้
อุ้ย
อะไร โอเคได้ละ หรือเป็นเพราะเปลี่ยนภาษา
อะไรอ่ะ น่าจะน่าจะใช่นะ แต่จริงๆกดกดวิ่งมามันก็เปิดประตูให้เลยอ่ะ
เฮ้ย โอเค
เหมือนแม่งเปิดประตูให้เอง
shotgun shotgun นิว
เว้ย
กูใช้ปืนอะไรวะกูก็
อ่า mark mark จุดยังไงอ่ะ
ลืม
<laughs>
ปืนอะไรใช้กระสุนอะไรเนี่ยกูเหวออยู่แล้ว
เอ้ยนี่เออนี่ตรงนี้กระเป๋าเออมีกระเป๋าให้
mark จุดเหรอ เฮ้ย กดเมาส์กลางถ้ามึงถ้ามึงถือปืนอ่ะแม่งเอาปืนฟาด
เมาส์เมาส์กลางกระแทกเออ
ไอ้เหี้ย
อ่ากดกดตัว Y mark เออ ไป scope คูณสี่
มึงจะเป่านี่อีกเหรออะไรนะผิวปาก
หืมไม่ไม่เป่าดิไม่ผิว
ใช่ไหม
กดอ๋อ ultimate เออ ultimate แล้วก็ใช้ skill อ่ะไอพวก ability
อ๋อ
ปรับนั่นนี่นู่น
เอ้ยตอน mark ไงตอน mark ไงตอน mark มันผิวปาก
อ๋อ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยกูมี snipe ด้วยกับลูกซอง
เพชรก็มี snipe เอ้ยเอา scope สามจุดห้าไปเล่นนะ
มอเซอร์เฮ้ยปืนกลว่ะไม่ต้องละ เอา snipe เปล่า
อ่ามีมีมี snipe อยู่แล้วเด็
โอเค
อ่ะเมื่อกี้ไปเอา
เฮ้ย
scope สามจุดห้าทิ้งไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ่าอยู่นี่
อ๋อใช่เหรอ เก็บไปดิ
เอ้า ไม่กดตัวทีกินอาหารเฉยเลย
เอาตัวทีกินอาหารโอเค
ใช่ใช่
นี่ต้องมาเรียนรู้อีกแล้วไอ้เหี้ย
เออเหมือนเหมือนแบบมันเรียนรู้ใหม่อะไรเงี้ย
กด M ด้วย เฮ้ยโอเคเราอยู่ขอบ อุ้ยตัวหนักเลยว่ะ
เออ
เอ๊ะ
เออเออ
กั้นหายใจ
การหายใจ
เออ alternate วะ
เอ่อ ultimate หนึ่งเอ่อ หนึ่งสองเป็น skill ใหญ่เออสามสี่เป็น skill ที่เราเอามา
อ๋อโอเคกูมีไอ้รอบเป้าเอ้ย เสียงอะไร
หึเสียงอะไร
อ๋อ น่าจะเสียงลมปะนึกว่าเสียงรถ
เสียงลมแหละ เฮ้ยเธอเจอเจอถังแก๊สบอกนะเพชรอยากได้ถังออกซิเจนนะถังแก๊ส เวลาเวลาวิ่งแล้วใช้กับดักนี่ยังอ่าอะไรนะเร่งความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เราได้อยู่
สวย ยัง โอเค
เรามาเป็นตัวแถมในในแมปอะ แล้วเหมือนเราต้องมาวิ่งหาของเองเนี่ยนะ แม่งไม่ยุติธรรมเลยว่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แม่งไม่
งี้คนมา เอ่อคนมาก่อนแม่งก็ของฟูอ่ะดิ
ประมาณนั้น
เออเนี่ยรอยเปิดรอยอะไรเนี้ยแม่งเปิดไปหมดละ
ตรงนู้นมี airdrop ด้วยมีเห็นควันๆอยู่
หึ ทิศไหนอะ
เอ่อน่าจะ E ข้างหน้านู่นเลย มีอะไรบ้างเนี่ย เราไม่ได้ฟาร์มเลย
เราเพิ่งมาฟาร์มทีหลังนี่
โอ้โอ้โอ้
นี่แหละตรงนี้ก็กระสุน
ซีนี่ดูของวะใช่ปะที่เราเอามา
เอ่อกดกดแท็บอ๋อ ใช่ใช่ skill
skill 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 ลองอะ
ใช่ใช่ของเพชรเอาไอ้นี่มา
นั่นน่ะมีควันตรงนั้นน่ะ
ไอ้ดูของ
มีคนยิงกันน่ะ
ผีเจอ
ไม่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 ใช่ของกูมีคนยิงกันตรงนู้นตรงที่กู mark อะ
อ๋อ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
แจมแจมแจมเปล่า
แจมอะไรวะเห็นเห็นแต่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไอปืนอะที่มันยิงแบบประกายปืนเออ อย่าไปเห็นตัวแม่งเลย
อ๋อเส้นเส้นกระสุนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ได้ยินแต่เสียง
ใช่ใช่ยิงกันเดือดเลยตรงเนี้ย รอเปล่าให้กูไงเนี่ย
เรียกคนให้เรียกคนเรียกคน
อ๋อ อ่าจัดไปหนึ่งนัด
อืม
เพราะมันยิงกันแถวๆนี้แหละเราก็ยิงล่อแม่ง
เรียกเอ่อเรียกผีไหมครบสามตัวเลย
โอเค
ให้แม่งให้แม่งมาครบ
โซ โซอยู่ตรงไหนวะโซอ่ะ
โซอยู่มุมขวา ขวาล่าง
ขวาล่าง
อ่ารูปไฟไฟอ่ะ
ลูกไฟไฟอ๋อมีร้อยสามสิบหกนี่กูไปเอามาจากไหนเนี่ย
นู่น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 
เฮ้ยมาแล้วเหรอ เฮียผีกูแม่งขึ้นมาได้ไงวะ
นู่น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  เจ็บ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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แจมเลย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันมี snipe ปะเนี่ย
ไม่รู้เพชรอ่าเพชรมีสไนอยู่
โอเคใส่ได้ใส่ไปเลย ไปไหนละ
ใครยิงเมื่อกี้ใครยิง
กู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  เอาหายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆ
ไม่รู้อ่ะ
ตัวกูหนักมากอะตอนเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเ ดี๋ยว
heavy heavy สุดๆ
แปลงร่างเป็นเรดาร์ก่อน
เฮ้ย snipe ว่ะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น อันนี้แปลง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเส้นเส้นกระสุน
อันนี้แปลงเป็นเรดาร์ดูให้อยู่อ่าไม่มีไม่มีใครบริเวณเรา
นั่นนั่น นั่นน่ะน่ะเห็นนะ หลังคา
โอเคโอเค
เจ็บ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  อุ้ยวงวงเพชร
แม่งเลย
โอ้ต้องต้องขยับ
โอ้โหแล้ววงเข้าไปทางมันด้วยนะ แล้วก่อนหน้านี้เราผ่านแถวนู้นมาอ่าเพชรไม่ได้วางกับดักว่ะ
ใช่ อยู่ปะเนี่ย เว้ย
ยิงใครอ่ะ
กระเดะขยับไปเนี่ย ข้างบนหัวกูบนหัวกูบนหัวกูเห็นนะ
อุ้ย เฮ้ยเพชรดาวแม่งนอนยิง
เชี่ยยิงกะจะยิงผีนะ
ระวังระวังระวัง ข้างหลังข้างหลังเห็นตรงศพเพชรบ้านนั่นน่ะข้างหลังพี่ก๊อต นั่นน่ะ เฮ้ยนอนยิงว่ะสวย
แตก
หลบ
ผี
ผีช่วยอยู่ผีช่วยอยู่ ไปแปลหัวใจแปลหัวใจเพชรอ่ะแล้วก็ ไปชุบก็ได้หาที่ชุบค่อยหาที่ชุบ เฮ้ยพอลงหลัง
ใครวะ
เออเต็มเลย
วะ
ยังไงบนหลังคาบนหลังคา เอาว่ะเอาว่ะพี่ก๊อตเอาว่ะ เอา
อุ้ยอืมได้ได้เมื่อกี้ได้ผีแม่งตุ๋ยกู
ได้วะ เอ้ยเพชรแม่งยิงไม่ออกเลยวะ
ไอ้เหี้ยโอ้เพชรมือตกว่ะ
มือตกเลยโหเล่นไม่ได้เลย ไปทีมทีมน่าจะได้ไหมลองลองทีมดูไหม
รออีกทีรออีกที เดี๋ยวรอมึงกลับมาฟื้นฟูเฮียมึงได้เล่นได้หมด
เนี่ย
มึงตัวใหม่อยากได้ตรงที่แม่งมีฮอแล้วแหละต้องเท่
มามาเปลี่ยนมาชาวซอมบี้ดีกว่า
โอ้โห เฮ้ยมาพี่ พี่จีนพี่จีนคิดถึงมึงอ่ะ
ทำไมคิดถึงกู
จีนเขาเดือดนะเว้ย สิบเอ็ดคนอีกแล้วอ่ะ
เออทำไมคนน้อยอีกแล้ววะ
เฮ้ยสไนว่ะ
เล่นดิ
ไม่ค่อยชอบเล่นสไนเลยแต่ว่าเก็บไว้ก่อน
แต่ก็ไม่ถึงกับบ่อยขนาดนั้น
ถึงมึงจะเล่นกลกูก็บังคับให้มึงเล่นสไนไอ้เหี้ย เพราะกูขี้เกียจเล่นเอง โหต้องทิ้งสเต็มไปเลยอ่ะ
เออ
ต้องยอมต้องยอมทิ้งละ
สิบเอ็ดคนจริงๆนะเนี่ย สิบเอ็ดคนนี้รวมพวกเราด้วยใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่น่าจะ
โหน้อยจัดเลย
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอะพี่ก๊อต
ยืนดูปืนอยู่ เฮ้ยมึงปาระเบิดทำไม
ชิบหายแล้วแคนเซิลไม่ได้ด้วยเฮีย
เอ้ยสวยเฮ้ยปาผี ซอมบี้อีกแล้ว
เอ้ย เอ้ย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  ปิงหลุดเฮียแล้ว
อะไรวะมึงปาผี
ไม่ปาผิด
ผีให้
ปาผิดปาผิด แล้วเพื่อนไปไหนกันเนี่ย
เอาดิเมาดิ
เล่นสไนปะ
มีแล้วมีแล้ว
เอากล้องมาเอากล้องไหมกล้องกล้อง
นี่นี่นี่
นี่นี่เอาคูณสามจุดห้าไป
เอานี่ไป
อุ้ยแจ่มมีถังออกซิเจนด้วยเฟี้ยวเลย
สามจุดห้ามีแล้วสามจุดห้ามีแล้ว
อ๋อ โอ้ยพุ่งผิดทาง
ซอมบี้สองตัวเฮ้ยเพื่อนมีหอไอ้เชี่ย
หึ ใช่เหรอใครไหน
กูขึ้นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยตัวใหม่นี่หว่า ไปด้วยคนได้เปล่า
เชี่ย
เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้ โอ้เฟี้ยวเลยเพื่อน
โอ้โห
โอ
ซอมบี้วิ่ง
้ โอ้นี่ไงตัวใหม่นี่ตัว
โอ้ยเหี้ย โคตรเท่
ตัวอ่าตัวใหม่มันสร้างรถสร้างฮอได้นะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เลย
โอ้แต่แต่เหมือนปืนจะยิงยากแฮะ
เฮ้ยมึงมึงอย่าทำพวกกูตกด้วย
<laughs>
พวกกูหาห้องนาน
ตกตกนี่ฮอระเบิดเลยปะเนี่ย เพื่อน
ทิ้งไอ้จีนไปเลยทิ้งพี่จีนไปเลยอ่ะ
เออ เพชรเหลือเรียกซอมบี้เพชรเหลือเรียกซอมบี้มาอีกตัว
เฮ้ย
แต่ถ้าเรียกมามันก็มาหมดเลยไง
โอ้ยแค่ลาดตระเวนว่ะลาดตระเวนว่ะ
มาหน่วยลาดตระเวนว่ะ
โอ้ มันจ้าบจังวะ เฮ้ยมึงตลกเหรอวะมึงมึงลองดูเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมึงลองดูนะมึงลองนั่งเฉยๆนะเดี๋ยวมึงลองมึงดูกู
ตาเล็ง
ไอ้เหี้ยตะแคง
ตาเล็งนี่ยังหลุดเลยแล้วพอกดคลิกซ้ายแบบไม่เล็งไม่เอาอ่าปืนกระแทกวะ
ไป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 
ลงไหน
ไอ้เหี้ย รอกูด้วย
หาของเหรอมีอะไรให้บ้างอ่ะ
เฮ้ยสไนด์ข้างล่าง
มีคนเหรอ
มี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 
เฮ้ยข้างบนข้างบนหรือข้างล่าง
เมื่อกี้เห็นเส้นมาจากข้างล่างอ่ะ
อ่ามาเพชรเรียกเพชรเรียกผีขึ้นมากันแล้ว
อุ้ยเชี่ยละ
ซิก้า ซิก้าให้เพิ่มอะไรวะจำไม่ได้วะ ไหนวะ
เฮ้ย
แต่ผีเพชรยังไม่เจออ่ะ ระวังด้วยระวังด้วย
เฮ้ยมา
แล้วผียิงแล้วผียิงแล้ว ไอ้แฟดนี่ว่ะ ไอตัวไอตัวที่มันบิงได้อ่ะ
หายตัวไปแล้วอ่ะ อุ้ยเชี่ยมันหายตัว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไหนละโอ้ย
ไปเพชรกูดาวอ่ะ ยิงมันได้ปะ
ดาวเหรอ กำลังมาดึงกำลังมาดึง
เฮ้ยเพื่อน
ดึงกดอะไรวะ
ไปเล่นเล่นตรงตรงศพเพื่อน เชี่ยมันหายตัว
อุ้ย
มันมันปาผีมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวเรากัน เฮ้ยข้างหลังก็มี
ข้างหลังก็มีเหรอ
โอ้ยเขาป้อมแล้ว
เขาปลอมแล้ว
อุดกันอยู่ในนี้แหละไอสัตว์
โอ้ย เดี๋ยวว่าอะไรวะ
เอ้ยมันปาระเบิดใส่ฮอเรา
เพื่อนเพื่อนขี่ฮอเรียกตีนมาให้แล้วไง
ไปทุกคน
แป๊บนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรมา
ดูมัน อะ อาหารหมดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจหัวใจหัวใจ
Okay.
โอเค
เก็บได้ปะเก็บได้ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว อ่าแคมป์
กองไฟอยู่ไกลปะ
กองไฟอยู่ไหนวะ
เฮ้ยขี่เป็นไหมเนี่ยเพชร
ไม่เป็นแต่จะขี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาอ่าหากองไฟก่อนไอ้เหี้ย
เวละ
mark จุดไงวะ
กด กดคลิกซ้ายคลิกขวาลองให้หมดเลย
อ๋อ เอ่อโอเคโอเคโอเคไปขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยลงดิไป
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวมึงมึงขับดิมึงขับดิ
ขึ้นไงวะ
ไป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 
ขึ้นไง
บิด
ขึ้นยังไงขับยังไง ขับยังไง
เฮ้ย
ขับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว ขับยังไงอ๋อ spacebar ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อสตาร์ทก่อนนะ
สตาร์ทแล้วมาเร็วมาเร็ว
บินบิน บิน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 
อย่างมั่วเลยแม่งเออ เดี๋ยวนะ
ไอ้พวกชั่วเอ้ย
เดี๋ยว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 ไปปลุกเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อน โอ้เจออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย
ค่อยๆลดค่อยๆลด อุ้ยนอกหมอกนะ ไหวปะ
เวรละ จำได้ในนี้มีกองไฟอยู่นี่ใช่ไหม
น่าซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือซ้ายมืออ๋ออ๋อโอเคโอเค กดอะไรลงวะอ๋อ
เออค่อยๆลงค่อยๆลง
control อ๋อ เฮ้ยหอมันก็ขับยากอยู่วะ
มันเท่อุ้ย
อุ้ยเหี้ยหอชน
เร็ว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  เฮ้ยระวังใบพัดนะเนี่ย
เอ่อกดอะไรนะ F
เพื่อนมาเรียกเพื่อนมา
โอเค
เชี่ยอาหาร
แม่งเอ้ยเฮ้ยข้างบนมีสายน้ำเกลืออยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่นี่บนนี้บนนี้
บนไหน อ๋อ
เอ่อเฮียแต่ซิก้าแม่งก็ถึกว่ะ
เอ้ยกูเอาให้กูดิ
อันนี้นี่อยู่นี่อยู่นี่มามา นี่นี่ใส่
เอ้ยขึ้นยังไงวะ
กระโดดขึ้นไป
เออไอเชียเฮ้ยไอเชียหอมันต้องอันนี้เว้ยมันต้องอะไรนะรอรอบเครื่องของมันปะเมื่อกี้
อ่ามันเหมือน ไม่ไม่เชิงไม่เชิงรอรอบเครื่องอ่ะมันกดอ่า
ต้องรอรอบเครื่องปะ
spacebar เพื่อบินกด control เพื่ออ่า เหมือนแบบคุมเครื่องเอ้ยแต่มันคุมยากอยู่นะ
เหรอ แม่งฮาว่ะเฮียเมื่อกี้
เออ หาวิธีขับฮอไม่เป็นแม่งเอ้ย
ไอ้เอ้ยแล้วดีนะมันไม่ยิงเข้ามาเฮีย เฮ้ยมึงไปไหนอะ เฮ้ยยิงใครวะ
ไม่รู้
ยิงมาจากไหนวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงรถป่ะ
เฮ้ยหืมมาจากข้างหลังเชี่ยแม่งหายตัวได้
มันไอ้นี่ไงมันเล่นมันเล่นผิวมันเล่นตัวผิวอ่ะ
เชี่ยแม่งแล้วแม่งเล่นดีด้วย
อยู่ไหนอะเอาโหและดาวกันหมดเลยชิบหายแล้ว
เพื่อนโดนตุ๋ย โอ้ยแม่ง โเดี๋ยวกูเปลี่ยนจุดพินก่อน
เสียงรถอยู่ใกล้ๆเลย
เอ้ย arm arm shoulder
หัวใจหัวใจหัวใจ
interface นี่ไงพิน
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังกำลังวิ่งไปชุบเชี่ยเหนื่อยเร็วอีกกู
โอเคเปลี่ยนเป็นเมาส์กลางละเอ้ยมึงชกกูวะ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วมา
เฮ้ยเชี่ย
มาเร็ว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 
เฮ้ยไม่มีปืนเลยว่ะ
ยิงตรงไหนกันวะ
เฮ้ยแถวเนี้ยจำได้ว่ามี
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคช็อตกัน
ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน
ได้ได้ได้เฮ้ยเอาไงดีวะ
เนี่ยตรงตรงตรงนั้นน่ะศพพี่ก๊อตอ่ะของศพพี่ก๊อตอ่ะ
โอ้ย เจ็บวงว่ะเจ็บวง
เวน
เฮ้ยเอาตรงนี้ออกได้ปะเนี่ยชิบหายเพชร
ออกไม่ได้เยอะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว Oh my god
โอ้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 
ทำไมเราอนาถาจังวะ
ออก ออกทางไหนวะ
ออกไงวะออกไงวะ
เฮ้ยทางนี้
ไปออกมาแล้ว
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
อนาถาจัดเลยอาหารละเกียนเนี่ย โอ้โหอาหารหมดแล้วกูเวน เนี่ยมั้งเนี่ย เหลือกี่คนเหลือ อ่าเอ้ยเหลือมันคนเดียวนี่ใช่ป่าวะ เหลือสี่เหลือห้าเอ้า
กี่คน
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเหลือสองตอนนี้แม่งขึ้นมาเหลือห้าแล้วแปลว่าแม่งเพิ่งชุบกันไป
แล้วประเด็นคือพี่จีนกูหายไปเลยอะ
มันมันออกไปแล้วไงคนนึง
เราไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
ได้เพื่อนเรามันขี่รถเพื่อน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 ขับรถมา
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ อ๋อ
เข้าวงก่อนหาหายงหายาก่อนดิเฮ้ยเงย
โอ้ยเฮียขับรถชนกันเป็นไรปะวะ
เจ็บมั้ง ไม่ชัวร์ โอ้ยเจอเจอกระต๊อบว่ะ เผื่อมียาเฮ้ยเฮ้ย ใช่ปะวะ
อะไร คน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 
คนคนคน มันไปไหนละ
เอามาเลย
หายตัว
อุ้ย มีอีกตัวหนึ่งโอ้โห
โอ้ยโอ้โหแม่งบินแม่ง
มันเป็นมันเป็น ไอ้เหี้ย
ยิงไม่โดนเลย อ่าตายห่าหมดแล้วทีมเรา
นี่เพื่อนเราเนี่ย เฮ้ยนี่เพื่อนเราปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่บินไม่ใช่เพื่อนเรา หรือว่าใช่วะ
เอาตามหมดเลยเหรอ
เออตายห่าหมดแล้ว เออใช่ใช่ใช่
โอ้โห
จบแล้วจบแล้ว
You serious?
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.